ได้เพราะแรงใจแฟน ทั่วแดนที่อุ้มชู ไกลฝากเทียนไว้ทั่วโลกรู้ ความรักหลังตั้งไว้เป็นครูแค่แฟนเชียร์อยู่อย่างนี้เรื่อยไป
แสงทองฟินแลนด์กลับมารับใช้ ขอเป็นทีมใจ
ในใจ แฟนแฟน
มาแล้วมาแล้วแสงทองฟินแลนด์มาแล้วเด้อ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว
สนุกสนานการความบันเทิงมาเด้อมาเบิ่งวงแสงทองฟินแลนด์ แสงทองฟินแลนด์มาแล้วเด้อ มีผลงานทั้งตลกลำซิ่ง มาเจอ ได้จริงมาแฟนใจเย็นมาแสดงมา ทุกชมรมทั่วแดนไม่ไกลเด็กน้อยผู้ใหญ่เชิญมาเบิ่งกัน
แสงทองฟินแลนด์มาเป็นลูกเป็นหลานเป็นผู้วงการหมอลำนำสบาย
ให้ดังก้องฟ้าวงแสงทองฟินแลนด์ ให้ผู้แฟนแฟนตลอดไป เด้อ เอ ฟ ซี
ขอเสียง เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์หน่อยครับ
ทุกชมรมทั่วแดนไม่ไกลเด็กน้อยผู้ใหญ่เชิญมาเบิ่งกัน
แสงทองฟินแลนด์มาเป็นลูกเป็นหลานเป็นผู้วงการหม มาแล้วมาแล้วเด้อ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีพี่น้องนะครับอาด แน่นหนาฝาคั่ง
อีหลี
ดีอกดีใจ
ครับ
นะครับที่พี่น้องมาให้แรงเชียร์แรงใจ นะครับในค่ำคืนวันนี้
ครับ
นะครับให้พี่น้องมีความสุขหลายๆนะครับมีความสุขความสนุกสนานนะครับกับพวกเราเจ้าแสงทองฟินแลนด์ในค่ำคืนวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดกราบประทานอภัยมากๆนะครับเมื่อนี้เป็นวันเกิดน้องสาวพร้อมเด้เมื่อนี้
ครับ วันเกิดน้องสาวบอก
อ่า
แมนเป็นบัดเดย์แมนน้องไม้วรัญชาป้าทิ
ผู้น้อย
ฮะยังก่อน
โท วรัญชา วรัญญาป้าบ้านหักเปินขอบคุณขอบคุณสำหรับ อ่าขนมจีน
ครับ
อ่า
ครับด้านหลังเวทีด้วย
ครับผม
นะครับขอบคุณขอบคุณของฝากนะครับทุกๆอย่างเลย
ครับ ครับ
นะครับ
เอาเวลาพอหลายนะคะถือโอกาสแนะนำตนแนะนำตัวกับพี่กับน้องนะคะ
อ่า แนะนำตัวพ่อ
จ้า
ครับผมนะครับ ผมตาสาธุแสงทองฟินแลนด์ครับรายงานเหนือรายงานตัวครับ
สวดสวด อาคนผู้หล่อรอบ่แม่ รออยู่เนาะ อ่ะพี่หมีบันนี้เอื้อยใหญ่เฮารายงานเหนือรายงานโต
สวัสดีค่ะหมอลำมีนันทิดาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
ขอบคุณครับแล้วละตี คือเอาหน่อยแท้ <laughs> ขอบคุณรางวัลด้วยนะครับ
กระชับกระชับมือนี่กระชับเวลาบ่หลาย
กระชับเวลาเวลาห้องบ่ค่อยหลาย
อ่าฮะ
นะครับเอาเอื้อยใหญ่ผ่านพ้นไปบัดนี้น้องสาวลาเอ้ย น้องสาวลาว่าผมลืมเจ้าของตอนนี้โอ้ยหาขวมเด้อ
เจ้าของละ
สวัสดีครับครูบาหมอลำซิ่งครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแท็กเด่นพ้นต้นแก้วแสงทองฟินแลนด์ครับ สวดสวดท่านใดพี่น้อง เปลี่ยนจากเสียงปรบมือเป็นพลเศร้าคือเสด็จหลายลอยอยู่นั่นแหละ
แม่
<laughs> เอ้าน้องสาวลาห้องบัดนี้
อ่า เจ้าของวันเกิด
แมน
สวัสดีค่ะ น้องไม้วรัญญาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
ได้มาไล่หลายๆแนวเสียเลี้ยงตีหน่อยอ้ายเนเด้อ
โอ้ยมาที่จะขอยังมาเรียกมูจักมือมาในซีเรียสอยู่ดอก
บ่ท่านหอดวันเกิดอยู่เนาะ
เออ
เออ
อย่าเถียงกันเฮ้ยอุบลอย่าเถียงกัน
เออ
เจ้าของเกิดก่อนก็สิเลี้ยงอ้ายต้องผู้เกิดรุ่นก็ต้องเลี้ยงผู้ใหญ่กว่า
แมน
เอออ้ายเท่าแล้วเลี้ยงอ้ายแน่
โอเค โอเคสนะ
เออ
บัดเขาเอิญเพิ่นเฒ่าบัดจังหนึงหนนะ
อืมเท่าแต่แขวดอกแอวยังไว้คือเก่า อืมเอาผู้ต่อไปบาดนี้
ครับ
สวัสดีครับวินเนอร์แสงทองฟินแลนด์ครับ ขอบคุณมาไล่จากแม่แม่ๆน้ำเด้อขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ขอบคุณมาลัยจากทางบ้านนะคะ
เสียงเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเตยรังสิมันแสงทองฟินแลนด์ครับผม
เอาลูกไส้ล่ะพ่อใหญ่สาธิต
แม่
แมน
หลาหมู
ลูกคนที่ยี่สิบแปด
ไว้
หลายนะ
เจ้าหน่อยแล้วก็สีวิจดหมายหน่อยมาเด้เจอกันที่ชั้นศาล
ว้า
สวัสดีค่ะ น้องแน่แสงทองฟินแลนด์ค่ะ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ขอบคุณมาลัยจากพี่ชบา พี่อู๊ดพี่ไม้นะคะ แล้วก็พี่อ้อยบ้านนางน้องไม้แล้วก็พี่พี่แม่แม่ๆทุกๆบ้านด้วยนะคะ
พูดดอกไม้กับสีปากมาเข้ากันดีแท้
ใส่ละ
เออเออเออเอา
ใครอยู่ดอกปากม่วงบ่แม่นตาม่วง
เออ
ท่านตาม่วงเมื่อสิคือถือโซกผงตา เออสี
แต่เราก็สวยเด้
สีม่วงนี่เซ็กซี่แล้ว
แมน
สุดยอด
น่ารัก
เออ
โอ้ยเห็นตุ้มหูและไฟขึ้นอยากกินบักแตงโม
แมนอีหยังล่ะ
นั่นเดี๋ยวตุ้มหูเล่าน่ะ เบิดและบ่ศิลปินเฮาเบิดและบ่
ยังเลยเลย
ยังมาเบิดอีก
ยังเหลืออีกผู้หนึ่ง
ปาดขนมาคักมาแน่แท้
สีมาผู้หนึ่งจังใด
ฮะ
กองอาญะอยู่หลังเวทีสีมาผู้หนึ่งจังใด
บอผู้หนึ่งน้องน้อย
อ๋อผู้หนึ่งน้องน้อยอีกอีกสองสามคนเด
อีกสองสามคนกันยังอีกอยู่
อ๋ออ้าว
เออ
เดี๋ยวช่วงนี้ครับเวลาเขาบอกค่อยหลายนะครับเดี๋ยวนำพาพี่น้องนะครับเจอเจอกับเจ้าของผลงานเพลงห้อยใจบังไฟแสนเคยฟังกันบอพี่น้องเคยฟังบอ
ครับ
อ่า ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกหนึ่งรอบได้ไหมครับ ที่โท อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับนำพาพี่น้องครับพบพอกับเจ้าของผลงานเพลงห้อยใจบังไฟแสนเสียงประมือดังๆต้อนรับน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์
โตเกียวมิวสิกเอนเตอร์เทนเมนต์สร้างสรรค์นักร้องสาว ห้อยใจบังไฟแสนซิงเกิลแรกของอีหลาหน่อย ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแง่งน้ำแดเด้อ